ว่ากันว่าหนังสือพิมพ์ใช้แล้วนั้นสามารถนำมาเช็ดทำความสะอาดกระจกได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าเป็นไปได้ยังไง ในการผลิตหนังสือพิมพ์นั้นใช้การพิมพ์ด้วยหมึกที่มีส่วนประกอบของผงคาร์บอนนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นผงละเอียดไม่แข็งจนเกินไป เมื่อเรานำหนังสือพิมพ์มาเช็ดทำความสะอาดกระจก ผงคาร์บอนก็จะช่วยชำระฝุ่นและสิ่งสกปรกออกไป โดยไม่ทำให้กระจกนั้นเป็นรอยครับ แล้วในน้ำหมึกยังมีสารเคมีและตัวทำละลายอื่น ๆ ที่ช่วยชำระสิ่งสกปรกให้ออกไปได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยแหละครับ และด้วยคุณสมบัติของคาร์บอนในหมึกพิมพ์ที่สามารถดูดซับความชื้นและกลิ่นอับได้ดี เราจึงนิยมนำมาใส่ในตู้เย็น หรือใส่ในรองเท้า เพื่อลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยนะครับ หลังจากเช็ดทำความสะอาดกระจกด้วยหนังสือพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีที่อยู่ในหมึกพิมพ์เข้าสู่ร่างกายได้นะครับ